โจทย์ข้อนี้นะคะเป็นปริซึมสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ โจทย์เขาบอกปริมาตรให้เรา เด็กๆปกติปริมาตรเนี่ยจะเป็นสิ่งที่เราควรจะหาเอง แต่ถ้าโจทย์บอกผลลัพธ์มาแสดงว่าเดี๋ยวเราจะตั้งสมการปริมาตรขึ้นนะคะ แสดงว่ามันต้องมีตัวแปรสักตัวที่มันหายไปจากสมการปริมาตรเนี่ยแหละ แต่ทีนี้เรามาลงตัวเลขกันก่อน เขาบอกว่ารูปทรงนี้มีส่วนสูงคือคือเก้าเด็กๆลักษณะแบบนี้เดี๋ยวครูพาเราทำความเข้าใจกันนิดนึงปริซึมสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยจริงๆหมายความว่าหนูจะต้องแรงเงาพื้นที่ฐานก่อน ซึ่งมันก็คือก้นกล่องกับฝากล่องนั่นแหละเนาะ ทีนี้คำว่าเป็นจัตุรัสอะค่ะ หมายความว่าที่ฐานเนี่ยทุกด้านยาวเท่ากันหมดนะ เสร็จแล้วเขาบอกส่วนสูงค่ะ ความสูงด้านนี้บอกมาว่าคือเก้าเซนติเมตรอ่า เสร็จแล้วคือยังไง โจทย์เขาบอกว่าจงหาด้านของสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะ ที่ฐานก็คือที่เราแรงเงาไว้อะค่ะ จะมองบนหรือมองล่างก็ได้ ยาวด้านละเท่าใดอ่ะ เดี๋ยวเราจะค่อยไปหากัน ทีเนี้ยประเด็นก็คือเมื่อกี้ครูเกริ่นกับพวกเราไว้แล้วว่า โจทย์เขาพูดถึงปริมาตร ปกติปริมาตรเราต้องหาเนาะ แสดงว่าถ้าโจทย์บอกให้เราเนี่ยเอาสิ่งนั้นนะคะ เอาคำว่าปริมาตรเนี่ยมาตั้งเป็นสมการเขียนสูตรก่อน ปกติปริซึมเนี่ยสูตรว่าพื้นที่ฐาน คูณสูง ปกติเนี่ยสูตรมันเป็นแบบนี้เพื่อให้เราหาปริมาตร แต่ถ้าโจทย์บอกปริมาตรว่าคือเลขแปดสิบเอ็ด เขาบอกผลลัพธ์ให้เรา เราเขียนทางฝั่งซ้ายเลยค่ะ คำว่าพื้นที่ฐาน เด็กๆข้อนี้มันเป็นปริซึมสี่เหลี่ยมจัตุรัส พื้นที่ฐานของสี่เหลี่ยมจัตุรัสสูตรว่าด้านคูณด้านเนาะ ส่วนความสูงก็คือเลขเก้าอะค่ะ เป็นตัวเลขที่โจทย์ให้มา ทีเนี้ยเก้ามันคูณอยู่ย้ายไปหารแปดสิบเอ็ดหารเก้าได้เก้าค่ะ ทีเนี้ยคำว่าด้านกำลังสองเนี่ยไอ้ด้านคูณด้านครูขอเขียนเป็นด้านกำลังสองแล้วกัน ความหมายคือ อะไรกำลังสองแล้วได้เก้าเลขตัวนั้นคือสามค่ะ หมายความว่าเลขแต่ละตัวเนี่ยที่มันไปยกกำลังสองมันคือเลขสามนั่นเอง ถ้าเราจะเขียนนะ เขียนให้มันเป็นติด square root มันจะเขียนเป็นด้านเนี่ยจะเท่ากับ root เก้าซึ่ง root เก้าถอดออกมาก็คือด้านละสามนั่นเองนะคะ ซึ่งมันก็จะกลายเป็นว่าฐานเนี่ยที่เราตั้งเอาไว้อะค่ะ ที่เราแรงเงาสีเหลืองเอาไว้ตรงเนี้ย มันก็จะยาวด้านละสามเพราะมันเป็นจัตุรัสใช่ไหมด้านทุกด้านยาวเท่ากัน เห็นไหมคะ พอเวลาหนูแก้สมการออกมาจากสิ่งที่เขาให้มาเนี่ย มันจะเหลือ ความยาวต่อด้าน ซึ่งมันจะไปตรงกับคำถามที่เขาถามไว้เองโดยอัตโนมัติ แสดงว่าข้อนี้สี่เหลี่ยมจัตุรัสอ่าเพราะฉะนั้นนะคะ แต่ละด้านยาว ด้านละ สามเวลาใส่หน่วยค่ะ ความยาวหน่วยเป็นเซนติเมตรตามโจทย์ที่ให้มานะ โอเค ข้อนี้ครูฝากไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ